สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube นะครับ ช่องที่จะเล่าเรื่องราวของกีฬาทั้งอดีตและปัจจุบันมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ในวันนี้ครับผมอยากจะมาเล่าเรื่องของโอลิมปิกนะครับกับเรื่องราวที่คลาสสิกมากๆครับที่เกิดขึ้นเมื่อ สาม ปีก่อน มันมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่แบรนด์ Grandsport นะครับที่ผลิตเสื้อแข่งขันให้กับนักกีฬาเนี่ยอนุญาตครับให้น้องเมย์ รัชนกอินทนนท์เนี่ยใส่เสื้อแข่งขันของแบรนด์ Yonex ซึ่งเป็นแบรนด์คู่แข่งได้เป็นกรณีพิเศษ เรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ เราจะย้อนอดีตไปด้วยกันครับ นับตั้งแต่ปี สองพันห้า เป็นต้นมาเนี่ยแบรนด์ Grand Sport นะครับเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์เสื้อแข่งขันของนักกีฬาไทยทั้งหมดในทัวร์นาเมนต์นานาชาติครับ อธิบายก็คือต่อให้นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยจะมีแบรนด์เสื้อยี่ห้อไหนเป็นสปอนเซอร์ส่วนตัวก็ตาม จะเป็น Nike Adidas หรือว่า Puma เนี่ยแต่พอถึง ซี เกม เอเชียนเกม และโอลิมปิกเนี่ยทุกคนต้องใส่แบรนด์ Grand Sport นะครับเพราะว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์มาครองอย่างถูกต้องครับ แต่ว่าในโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่กรุงโตเกียวเนี่ย Grand Sport โดนตำหนิอย่างหนักมากครับเพราะว่าทำผิดพลาดเรื่องของชุดแข่งขันของนักกีฬาแบดมินตันที่ออกแบบมารุ่มร่ามจนเกินไปจนส่งผลต่อ performance ของนักกีฬาครับโดยเฉพาะกับเมย์ รัชนกอินทนนท์ครับนักแบดตัวความหวังของไทยเนี่ยระหว่างแข่งเนี่ยเธอต้องคอยถกแขนเสื้อเป็นประจำแค่เราเนี่ยดูทางทีวีก็ยังรู้ได้เลยนะครับว่าเสื้อแข่งที่มันไม่กระชับเนี่ยทำให้เธอมีความกวนใจครับ คือตามปกติเนี่ยตอนแข่งขันอาชีพนะครับเมย์ รัชนกเนี่ยจะใส่ชุดแข่งขันของแบรนด์ Yonex นะครับซึ่งเป็นแขนกุดและก็มีความกระชับ แต่ของ Grand Sport เนี่ยที่ออกแบบมาในโอลิมปิกเนี่ยเป็นเสื้อที่มีแขนนะครับและก็ไม่ได้ fitting ให้พอดีตัว จึงมีความรุ่มร่ามเป็นอย่างมาก ไม่มีความคล่องตัวจนน่าอึดอัดแทนครับ คือช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่า Grand Sport ก็ทำพลาดนะครับไม่ได้ fitting ให้นักกีฬาก่อนแข่งขัน เพราะว่าเป็นช่วงโควิดพอดีครับทีนี้ครับในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเมย์ รัชนกลงแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มในแบดมินตันหญิงเดี่ยวนัดสุดท้ายเจอกับโซเนียเซียครับมือ สิบแปด จากมาเลเซียนัดนี้เนี่ยเมย์ต้องชนะอย่างเดียวถ้าเกิดแพ้ตกรอบนะครับปรากฏว่าตลอดการแข่งเนี่ยรัชนกครับเล่นได้อย่างน่าอึดอัดแพ้ไปก่อนในเกมแรก ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า สถานการณ์เนี่ยวิกฤตถึงขีดสุดนะครับแต่ว่าโชคยังดีครับที่เธอใช้ความเก๋า comeback กลับมาเอาชนะในอีกสองเกมที่เหลือ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ เข้ารอบมาแบบหืดจับมากๆครับสิ่งที่เราเห็นตอนถ่ายทอดสดนะครับก็คือน้องเมย์เนี่ยเล่นได้อย่างน่าอึดอัดจริงๆนะครับคือเสื้อของเธอเนี่ยมีความเทอะทะไม่พอดีตัวระหว่างแข่งเนี่ยต้องเดินไปถกแขนเสื้อไปอยู่ตลอดเวลาครับคือเรื่องนี้เนี่ยชาวเน็ตชาวไทยเนี่ยต้องบอกว่ามีกระแสโจมตีใส่แกรนด์สปอร์ตอย่างหนักมากๆนะครับว่าเฮ้ยทำไมคุณออกแบบอย่างนี้อ่ะทำไมไม่ออกแบบให้มันกระชับแล้วก็ช่วยให้น้องเมย์เนี่ยเล่นง่ายขึ้นมากกว่านี้อีกสักนิดนึงก็ยังดี ในประเด็นนี้นะครับทาราพฤกษอุ่มครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Grandsport เนี่ยเขาก็มองเห็นเหมือนกันว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องนะครับเขาอธิบายครับว่าเราตั้งใจทำชุดแข่งขันให้ดีไม่อยากให้มีข้อผิดพลาดใดๆกับนักกีฬาจริงๆเราก็ไว้ใจทีมงานของเราแต่บทมันจะผิดพลาดมันก็เหมือนมีกองหลังสี่คนยืนอยู่และก็ได้แต่ป้องกันด้วยสายตาจนบอลไหลเข้าประตูตัวเองครับฝั่งแกรนด์สปอร์ตเนี่ยพอรู้เรื่องแล้วนะครับก็ได้ติดต่อไปที่คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเพื่อสอบถามน้องเมย์ครับว่าเรื่องชุดแข่งขันมันโอเคหรือเปล่าแต่ว่าตัวน้องเมย์เนี่ยตอบกลับมาว่าโอเคดีไม่มีปัญหาครับซึ่งเมย์รัชนกเนี่ยเขาบอกภายหลังครับว่าเอาจริงๆเนี่ยเสื้อแข่งไม่ใช่ประเด็นสำคัญอยู่แล้วเพราะว่าใส่อะไรก็ได้ที่ผ่านมาเนี่ยหนูก็ใส่เสื้อของ Grandsport ลงแข่งขันตั้งแต่รอบแรกมาตลอดหน้าที่สำคัญที่สุดของหนูก็คือลงไปเล่นในสนามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็แค่นั้นนะครับคือตัวน้องเมย์เนี่ยเธอบอกว่าโอเคครับแต่เราไม่รู้นะครับว่าจริงๆเนี่ยเธอคิดแบบนั้นหรือเปล่าแน่นอนครับว่าเธอเนี่ยคงไปบอกไม่ได้หรอกครับว่าเฮ้ยโอ้ยชุดแข่งรุ่มร่ามหนูไม่ชอบเลยครับพี่คือตัวน้องเมย์เนี่ยเธอเข้าใจสถานการณ์ดีนะครับว่าเสื้อแข่งขันต้องเป็นของแบรนด์อะไรและแกรนด์สปอร์ตกับสมาคมแบดมินตันเนี่ยก็ต้องร่วมงานกันอีกนานไม่มีประโยชน์ครับที่ตัวน้องเมย์เนี่ยจะมาก่อดราม่าอะไรในตอนนี้ครับหลังจากที่น้องเมย์เนี่ยชนะโซเนียเซียนะครับแข่งจบในรอบแบ่งกลุ่มเธอได้พักแค่แป๊บเดียวเท่านั้นก็ต้องรีบเข้านอนเพราะต้องตื่นเช้ามาแข่งต่อทันทีในวันรุ่งขึ้นเวลา เก้าโมงเช้าที่ญี่ปุ่นนะครับทุกคนครับในระหว่างที่น้องเมย์รัชนกเนี่ยนอนหลับไปแล้วนะครับเพื่อเตรียมตัวแข่งวันรุ่งขึ้นก็มีโทรศัพท์สายที่สำคัญที่สุดครับเพื่อแก้ไขปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับสายโทรศัพท์นั้นครับมาจากคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลครับนายกสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยที่อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับเธอโทรศัพท์มาที่ไทยเพื่อติดต่อกับทาราพฤกษอุ่ม ซี อี โอ ของ Grandsport ครับในเวลาตีสองที่ญี่ปุ่นนะครับกับประโยคที่เรียบง่ายว่าพอจะเป็นไปได้ไหมที่ทาง Grandsport จะอนุญาตให้นักแบดมินตันใส่เสื้อแบรนด์อื่นที่ไม่ใช่ของ Grandsport เป็นการเฉพาะกิจในโอลิมปิกครั้งนี้ครับ นี่เป็นคำขอที่ต้องบอกว่าไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของกีฬาไทยครับลองนึกภาพตามนะครับว่าสมมุติฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยใส่ชุดแข่งของ Warrix ครับลงแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอยู่และนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ยโทรศัพท์หาเจ้าของ Warrix บอกว่าเกมหน้าขอให้ทีมชาติไทยใส่ชุดแข่งยี่ห้ออื่นได้หรือเปล่าคือถามหน่อยครับว่าใครมันจะไปยอมครับ Warrix ก็ต้องโวยอยู่แล้วครับว่าผมเนี่ยจ่ายเงินค่าลิขสิทธิ์ไปแล้วเป็นร้อยล้านคุณจะมาขอแบบนี้ได้ยังไงนะครับคือไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะครับจริงๆเนี่ยมันก็เกี่ยวพันกับอีกหลายอย่างครับลองคิดดูว่าถ้าเกิดแกรนด์สปอร์ตเนี่ยยอมให้นักกีฬาสักคนหนึ่งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยอาจจะมีสมาคมอื่นมาขอเปลี่ยนเสื้อแข่งอีกก็ได้มันจะชุลมุนวุ่นวายกันเข้าไปใหญ่นะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเปลี่ยนไปใส่ยี่ห้ออื่นเนี่ยทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเนี่ยจะยอมง่ายๆหรือเปล่าเพราะว่าทาง Yonex เองครับก็ไม่ได้เซ็นสัญญาจ่ายเงินให้อย่างเป็นทางการซะหน่อยครับและอยู่ๆเนี่ยจะได้ภาพลักษณ์ในโอลิมปิกไปใช้แบบฟรีๆกับนักกีฬาไทยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะถูกต้องครับแต่แน่นอนแหละครับว่าตัวทาราพฤกษอุ่มครับยอมรับว่าชุดแข่งที่แกรนด์สปอร์ตออกแบบไป ก็มีความรุ่มร่ามจริงๆนะครับและก็สมควรที่จะถูกแก้ไขด้วยและทางแก้ที่เหมาะที่สุดก็คือรีบส่งชุดแข่งที่แกรนด์สปอร์ตตัดเย็บใหม่ส่งตรงไปจากไทยทันทีเพื่อส่งให้ถึงน้องเมย์ในวันรุ่งขึ้นครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยต้องบอกว่ามันทำไม่ได้ครับกว่าคุณจะตัดเย็บเสร็จกว่าจะบินไปถึงมันก็ไม่ทันการแล้วครับเพราะว่าน้องเมย์เนี่ยมีโปรแกรมต้องลงแข่งขันกับเกรโกเรียตันจุงจากอินโดนีเซียเวลา เก้าโมงเช้าที่ญี่ปุ่นนะครับกรอบเวลามันน้อยเกินไปในการจะผลิตเสื้อแข่งขันในตอนนี้ครับ คุณธาราพฤกษอุ่มเนี่ยได้กล่าวว่าเมื่อคุณหญิงปัทมาขอมาแบบนั้นเราก็ต้องมาคิดครับว่าแล้วควรจะทำยังไงซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็คิดถึงคุณพ่อของผมว่าถ้าเกิดเจอสถานการณ์แบบนี้เขาจะทำแบบไหนนะครับคุณพ่อของธาราพฤกษอุ่มครับมีชื่อว่ากิตพฤกษอุ่มครับเป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ Grandsport เขาเสียชีวิตไปในปี สองพันยี่สิบ ครับจากนั้นก็ได้ส่งไม้ต่อให้ลูกชายบริหารงานบริษัทของพ่อเป็นการต่อเนื่องครับคุณธาราบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่าคุณกิตคุณพ่อของผมน่าจะบอกว่าเอาผลประโยชน์ของนักกีฬาและผลประโยชน์ของประเทศชาติมาก่อนให้นักกีฬาเขาเล่นให้ชนะเถอะเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังผมคิดว่าคุณพ่อของผมน่าจะพูดแบบนี้ครั้งนี้เนี่ยธาราเขารู้ครับว่าแกรนด์สปอร์ตออกแบบผิดพลาดและการแก้ไขความผิดพลาดที่ดีที่สุดไม่ใช่การหาข้ออ้างแก้ตัวแต่ลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงครับส่วนปัญหาต่างๆที่จะตามมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแบกรับเอาไว้เองครับนั่นทำให้ธาราพฤกษอุ่มครับตัดสินใจบอกคุณหญิงปัทมาว่ายินยอมให้นักแบดมินตันใช้ชุดแข่งขันของแบรนด์อื่นได้เป็นการเฉพาะกิจแต่มีเงื่อนไขก็คือห้ามมีโลโก้ครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะสร้างความลำบากใจให้กับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครับ คุณหญิงปัทมาเนี่ยตอบตกลงนะครับจากนั้นเมื่อวางสายเธอรีบไปดีลกับ Yonex ครับซึ่งเป็นสปอนเซอร์หลักของน้องเมย์รัชนกให้หาชุดแข่งให้ทันทีและดีไซน์ให้เอาธงชาติไทยไปแปะที่หน้าอกแทนที่โลโก้ของ Yonex ครับโดย Yonex เนี่ยผลิตเสื้อแข่งของเมย์รัชนกเป็นประจำอยู่แล้วนะครับและก็มีสำนักงานใหญ่ที่กรุงโตเกียวพอดีสามารถจัดทำเสื้อแข่งได้อย่างรวดเร็วในกรอบเวลาแค่ไม่ถึงเจ็ดชั่วโมงครับและในที่สุดครับก่อนเวลา เก้าโมงเช้าที่น้องเมย์จะลงแข่งขันแบดมินตันหญิงเดี่ยวรอบ สิบหก คนสุดท้ายสมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยก็สามารถนำชุดแข่งใหม่ไปให้น้องเมย์ได้อย่างทันเวลาพอดีครับน้องเมย์กล่าวนะครับว่านี่เป็นเสื้อแข่งที่เพิ่งได้มาช่วงเช้าเลยค่ะทางผู้ใหญ่บอกว่าให้เปลี่ยนก่อนการแข่งขันก็เลยสามารถใส่ลงสนามแข่งได้ทันทีบทสรุปก็คือด้วยชุดแขนกุดของ Yonex นะครับทำให้การเคลื่อนที่ของน้องเมย์มีความคล่องตัวสูงมากและเต็มไปด้วยประสิทธิภาพอย่างยิ่งก่อนจะสามารถเอาชนะตันจุงจากอินโดนีเซียได้อย่างง่ายดายมากๆ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า เข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้ายอย่าง perfect ที่สุดไปชนกับไทจื้ออิงครับมือหนึ่งของโลกชาวไต้หวันต่อไปสำหรับเรื่องนี้นะครับแม้จะเป็นแค่เรื่องของเสื้อแข่งขันก็จริงแต่เราจะเห็นได้ว่ามีความหมายที่น่าประทับใจหลายอย่างซ่อนอยู่ครับอย่างแรกนะครับเราเห็นความเป็นมืออาชีพของเมย์รัชนกเธอยืนยันครับว่าเธอใส่ชุดอะไรก็ได้และก็เลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวังครับเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อใครเลย อย่างที่สองเนี่ยเราเห็นความตั้งใจของสมาคมแบดมินตันที่เห็นปัญหาอยู่ชัดๆครับว่าชุดแข่งขันมันเป็นยังไงแต่ก็ไม่ได้ปล่อยไปตามยถากรรมนะครับแต่ว่าสมาคมเนี่ยกล้าพูดกล้าเสนอความเห็นลองหาทางแก้ว่าพอไปไปได้ไหมที่จะเปลี่ยนแปลงชุดให้มันดีขึ้นคิดดูนะครับว่าพอแข่งจบปั๊บเนี่ยและแข่งรอบต่อไปตอนเก้าโมงเช้าเนี่ยมีกรอบเวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่คุณหญิงปัทมาก็สามารถทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นได้ครับสิ่งที่เราเห็นอย่างที่สามนะครับก็คือความมีสปิริตของ Grandsport นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่คุณจ่ายเงินซื้อลิขสิทธิ์ในเวทีใหญ่ระดับโอลิมปิกไปแล้วก็ย่อมหวังจะได้เห็นแบรนด์เสื้อของคุณเนี่ยไปเฉิดฉายในเวทีโลกแต่สุดท้ายเนี่ยแกรนด์สปอร์ตก็เลือกผลประโยชน์ของนักกีฬาและของชาติเป็นที่ตั้งก่อนตัดสินใจยอมให้ใช้เสื้อแข่งยี่ห้ออื่นแทนก็ได้และอย่างที่สี่ที่เราเห็นนะครับก็คือคำวิจารณ์ใดๆของประชาชนเนี่ยมันมีผลต่อความเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะครับถ้าเกิดไม่มีการวิจารณ์จากประชาชนเนี่ยฝั่งสมาคมแบดมินตันก็อาจจะไม่ขยับตัวเช่นเดียวกับแกรนด์สปอร์ตเนี่ยก็อาจจะไม่ยอม take action ก็ได้ครับแต่เมื่อสังคมเนี่ยเห็นว่าอะไรบางอย่างมันน่าจะดีกว่านี้ได้และสุดท้ายมันก็นำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงในที่สุดครับเสียงของพวกเราคนดูกีฬาเนี่ยมันมีพลังมากกว่าที่คิดนะครับคือผมคิดถึงช่วงก่อนเปิดโอลิมปิกที่ปารีสครับที่มีดราม่าเรื่องของเสื้อพิธีการเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเนี่ยอยากให้นักกีฬาเนี่ยใส่เสื้อพิธีการของทรงสมัยเนี่ยในพิธีเปิดที่ปารีสแต่พอโดนสังคมรุมถล่มปั๊บก็เกิดความเปลี่ยนแปลงได้ภายในวันเดียวครับ ทุกคนครับสิ่งที่ผมเชื่อก็คือการวิจารณ์ใดๆก็ตามในโลกออนไลน์เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็สามารถส่งผลได้ในชีวิตจริงด้วยนะครับทั้งหมดที่ผมอยากบอกก็คือเวลามีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยอย่าเพิ่งท้อถอยนะครับหาหนทางแก้ก่อนครับผมว่าถ้าเกิดเราแบบตั้งใจหาทางแก้แล้วจริงๆเนี่ยโอกาสที่จะแก้ไขให้มันสำเร็จได้มันก็มีสิทธิ์จะเกิดขึ้นได้ครับนี่แหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของวิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube นะครับกับเรื่องราวของโอลิมปิกเกมส์ครับและก็เรื่องของน้องเมย์ รัชนกอินทนนท์กับเสื้อแข่งขันที่เปลี่ยนไปนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับกดทุกอย่างเลยครับให้กับวิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube นะครับเราจะอยู่ด้วยกันกับทุกคนไปนานๆนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่นะครับทุกวันพฤหัสบดีเวลาหกโมงเย็นนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.